สำหรับดวงดาวที่โคจรโยกย้ายราศีในเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 นะครับ ดวงแรกคือดาวพระศุกร์จะโคจรโยกย้ายราศีในวันเสาร์ที่ 9 พฤศจิกายน เวลา 22:11 น.ดาวพระศุกร์นั้นนะครับจะโคจรเข้าสู่ราศีธนูได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรในคำกรเขากล่าวว่ามหาจักรปักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉง ช่างผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกรงยศพริ้งเพลงจึงมีให้ดีใจหมายถึงว่าเกิดสภาพบุกบันฟันฝ่าต่อสู้มีความเหนื่อยยากแต่สุดท้ายก็สำเร็จนะครับได้มาแต่เหนื่อยก่อนแต่สำเร็จทีหลังนะครับดาวพระศุกร์ก็ถือว่ามีตำแหน่งในราศีธนู ในขณะเดียวกันดาวพระอาทิตย์ก็โคจรนะครับ ในวันที่ 16 หรือวันเสาร์ที่ 16 พฤศจิกายนเวลา 21:18 น.ดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ราศีพิจิก อันเป็นเรือนบ้านของดาวพระอังคาร ในเดือนพฤศจิกายนนี้มีดวงดาวโยกย้ายเพียง2ดวงดาวหรือ2ราศีเท่านั้นนะครับย่อมส่งผลต่อ 12 ลัคนาราศี ดังต่อไปนี้เชิญติดตามรับชมกันได้ในคลิปเลยนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกุมนะครับก็บอกว่าชาวราศีกุมเนี่ยโอ้โหจริงๆช่วงนี้พุ่งยิ่งกว่าพุ่งกว่าใครนะครับ ชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยเขาบอกเป็นคนถือนะครับเรียกว่าคนเทน้ำก็แบกหม้ออย่างนี้นะครับอควาเรียสเนี่ยดาวพฤหัสบดีเป็นเรื่องของแน่นอนความคิดอ่านสติปัญญาความรู้แต่ยังหมายถึงตัวของกดุมภะอันเป็นภพการเงินเรื่องราวเงินเงินทองทองในหลักของดวงชะตาของท่านและเป็นเรื่องราวของลาภนะครับภพลาภะอันเป็นเรื่องของโชคลาภในดวงชะตาของท่าน ปรากฏ1พฤหัสโคจรเป็น4กับดวงชะตาเป็นปทุมเกณฑ์ที่กฎเกณฑ์ที่ดีที่1นะครับเหมือนดอกบัว2นะครับเขาบอกว่าเป็นตัวของ อุดมเกณฑ์โอ้โหเรียกว่านะครับตัวของอุดมเกณฑ์เนี่ยแปลว่ามากมายเงินทองก็มากแถมปทุมเกณฑ์อีกก็คือประหนึ่งดอกบัวอีกโอ้โหมากด้วยเป็นดอกบัวด้วยอันนี้มันช่างหอมหวนทวนลมหรือว่ามันโอกาสประสบความสำเร็จทางการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะดี ถ้าใครก็ตามกำลังเริ่มต้นลงทุนใดๆโอกาสในเดือนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ประสบความสำเร็จอีกเดือนหนึ่งในดวงชะตาของคุณเลยก็ว่าได้ แนวโน้มทิศทางที่ดีมีโอกาสขยายกิจการร้านค้าโอกาสที่จะซื้อรถใหม่โอกาสที่จะปรับปรุงต่อเติมบ้านช่องห้องหับจากเดิมไม่รู้จะหาซื้อที่ไหนพอคุณเริ่มทำตอกเสาปึ้งเดี๋ยวสักพักเพื่อนฝูงคนรักคนสนิทญาติมิตรสนิทหายรักใคร่ชอบพอกันเอ้ย มี ร้านนี้แนะนำถูกเอ้ยร้านนี้นะเดี๋ยวเฮียช่วยเอ้ยร้านนี้เดี๋ยวเจ๊มาเอ้ยร้านนี้เดี๋ยวหนูช่วยมันไปอย่างนั้นนะครับโอกาสที่ดีในดวงชะตาหรือลงทุนอะไรไปลงทุนเล่นๆได้กำไรจริงๆไม่เล่นอย่างเงี้ย ทำไปเล่นไปนะครับ มีโอกาสนะ ถือว่าเป็นในจังหวะทิศทางที่ดีแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอาแล้ว เรื่องเงินทองดีมากแล้วเก็บอยู่ไหมไอ้ตัวเก็บนี่แหละมันจะมีปัญหาเขาบอกหาเก่งใช้เก่งเพราะดาวประจำตัวอยู่ในเรือนของการเงินนะครับมันหมายถึงว่าราหูค้นทรัพย์เราจะหาเงินได้เก่งเป็นโอกาสที่ทางที่ดีสามารถตั้งตัวได้เป็นเจ้าของธุรกิจต่อยอดขยายสาขาได้เลยจากเดิมทำฟรีแลนซ์โอกาสตั้งตัวมาแต่หาเก่งมันก็ใช้เก่งไงครับตรงนี้ก็ขอให้วางแผนนิดนึงอันนี้พฤติกรรมนี้ต้องช่วยตัวเองตัวคุณทำตัวเองเท่านั้นอย่าได้หลงระเริงหน่อยนึงเพราะดาวราหูเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวของอบายมุขนะครับระวังเช่นกินเหล้าสูบบุหรี่บ่อยมันเพลิดเพลินไงเงินเข้ามาง่ายเดี๋ยวนี้ไปเที่ยวไนท์คลับผับบาร์เดี๋ยวหมดได้เงินมาก็หมดนะครับแต่ดวงดีดีดีจริงปีนี้หรือว่าช่วงนี้ดี ใช้ยังไงเดือนนี้ก็ยังมีอยู่แน่นอนตามดวงชะตาเป็นอย่างนั้นแต่ไอเดือนอื่นๆ เดี๋ยวใช้ประมาทพลาดพลั้งหลงลืมเดี๋ยวมันหมดมันไม่มาละครับยุ่งเลยนะดังนั้นรู้ก่อนไอ้ตรงที่ไม่ดีเผาๆลง ไอ้ตัวที่ดีจะได้เยอะมากขึ้นนะครับเรื่องราวของความรักเป็นยังไงอาจารย์โอ้เรื่องราวของความรักเขาบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่คนโสดอยู่อาจจะพบเจอคนรักจากหน้าที่การงานทำให้รู้จักกันหรือใครก็ตามที่คบกันมาแต่งงานกันแล้วทำงานอยู่คนเดียวรอบนี้คนรักบอกวันนี้เดี๋ยวฉันจะมาช่วยทำงานเดือนนี้ฉันมาช่วยทำงานพี่พักผ่อนให้เต็มที่เลยนะคุณพักผ่อนให้เต็มที่เลยนะครับเดี๋ยวผมมาช่วยเองตกกระจายโอ้โหอยู่ดีดีเป็นพลิกหน้ามือไปหลังมือแถมมาช่วยงานแล้วดีด้วยนะครับจะบอกให้ตรงไหนสงสัยคุณสอนได้เลยรับรองไว้ใจได้ในช่วงเดือนนี้นะครับเรื่องของความรักเป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีแต่แน่นอนเอาแต่ใจเขาเขาอาจจะเอาแต่ใจตัวเองบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเขาไม่เข้าใจเขาอาจจะลงมาอาจจะรู้สึกหงุดหงิดไม่ได้ดังใจใจเย็นๆค่อยๆคุยกันก็ได้แต่เป็นไปในจังหวะทิศทางที่ดีแน่นอนนะครับ ในต่อมาเรื่องราวต่อมานะครับเขาบอกว่าในเรื่องราวของหน้าที่การงานหน้าที่การงานก็ยังอยู่ในมุมที่ดีอยู่เขาบอกว่าศัตรูคู่แข่งขันของคุณจะอ่อนกำลังลงในช่วงเดือนนี้นั่นแปลว่าจากเดิมเคยเหนื่อย100ได้มา สมมุติ150ไอ้รอบนี้เหนื่อย50ได้150เหมือนเดิม เพราะจังหวะคู่แข่งมันอ่อนกำลังลงแถมคนรักหรือคู่ครองหรือเข้ามาช่วยงานอีกโอ้คุณสบายมากขึ้นโอกาสเงินทองของคุณโอกาสเจริญเติบโตต่อยอดยิ่งมีเข้าไปอีกโอ้โหผมว่ามัน จังหวะขาขึ้นของชาวราศี กุมเหมือนกันนะครับทำไปเล่นไปแนะนำอาจจะต้องทำบุญในเรื่องของทำบุญขึ้นบ้านใหม่ทำบุญให้พระภูมิเจ้าที่ตีจูเอียหรือทำบุญเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านร้านค้าหน่อยเป็นการเสริมดวงชะตาให้เจ้าที่มีกำลังขึ้นหรือใครบอกอาจารย์ ถ้าผมไม่มีที่แบบนั้นน่ะแต่ผมเป็นเจ้าภาพกฐินหรือผมไปร่วมบุญกฐินได้ไหมเพราะช่วงนี้มีหน้ากฐินอยู่โออย่างนั้นยิ่งดีพอคุณทำเสร็จคุณก็อุทิศบุญกุศลให้เจ้าที่หรือว่าให้กับ เทวดาที่รักษาบ้านรักษาที่รักษากิจการร้านค้าบริษัทให้ได้รับบุญนี้ด้วยเมื่อได้รับแล้วเนี่ยก็ขอให้มาช่วยงานกิจการคุณให้รุ่งเรืองหรือว่าให้ครอบครัวสงบร่มเย็นยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะครับเขาบอกว่า เมื่อเรายกบุญให้เขาแล้ว เขาก็จะรักเราเหมือนลูกคนโบราณเขาบอกบิดามารดาย่อมนำความเจริญมาให้บุตรทุกเมื่อนั่นแปลว่าเขาได้บุญเขาก็รักเราเหมือนลูกเพราะเราได้บุญจากเราเพราะเขารักเราเหมือนลูก บิดามารดาย่อมนำความเจริญมาให้บุตรทุกเมื่อก็แปลว่าเราก็จะยิ่งมีความเจริญงอกงามไพบูลย์ขึ้นเพราะอานิสงส์ของกฐินเป็นบุญใหญ่นะครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวและในหนึ่งครั้งมีโอกาสระยะเวลาเพียงเดือนเดียวเท่านั้น ที่จะมีกฐินได้นอกนั้นเป็นผ้าป่าหมดอานิสงส์ไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นกฐินที่คุณอยากทำทำได้เลยครับ สร้างโบสถ์วิหารเจดีย์ห้องน้ำเมรุเผาศพวัดขาดแคลนกันดารหรือว่าซื้อที่ดินถวายวัดล้วนแล้วแต่ได้ทั้งนั้นนะครับเรียกว่าถ้าใครทำก็ต้องอนุโมทนาบุญล่วงหน้ากันไป อันนี้ก็เป็นบทสรุปสำหรับชาวลัคนาราศี กุมภ์ในเดือน พฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 ครับ